เราต้องคิดก่อนว่าวันนั้นเราไม่ได้ไปสมัครงาน เราไปขายตัวเองให้กับเขาอยู่ เขาไกด์ให้คุณแน่ๆ ถ้าเกิดเขาไม่ไกด์นะไอสัตว์ เอช อาร์ คนนี้ใจดำเหี้ยๆคนเรามักชอบคนอวยเขาอวยหน่อยแต่อย่าอวยจนเกินไปนะงั้นกูกวนตีน วันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับนักศึกษาจบใหม่แล้วจะต้องไปสัมภาษณ์งาน ในการตอบคำถามยอดฮิตของการสัมภาษณ์งานเนี่ยควรจะตอบยังไงบ้าง ผมเองเนี่ยสัมภาษณ์งานมาผมคิดว่าเป็น ยี่สิบ งานนะอะวันนี้ผมอายุ ยี่สิบเก้า กำลังจะ สามสิบ ผมเคยทำงานมาทั้งหมดประมาณ ห้าหก บริษัทด้วยกัน แต่สัมภาษณ์มาเกิน ยี่สิบ นะ แต่ผมมองเสมอเลยว่าการที่เราเป็นคนที่จะไปสมัครงานที่หนึ่งเนี่ยเราต้องคิดก่อนว่าวันนั้นเราไม่ได้ไปสมัครงาน เราไปขายตัวเองให้กับเขาอยู่ คุณต้องเป็นนักขายก่อนเพื่อที่จะไปสมัครงาน เหมือนไปขายตัวเองให้เขาซื้อคุณน่ะ ซื้อคุณเขาก็จ่ายเงินเดือนให้คุณไง หรือไม่ก็รับคุณทำงาน ถูกป่ะ สิ่งที่ผมพูดวันนี้คือความคิดเห็นของผม ไม่มีคำว่าถูกหรือผิด ถ้าเกิดรู้สึกว่าชอบ เอาไปใช้เลยครับ
เมื่อคุณถูกสัมภาษณ์งานนะครับคำถามแรกคือช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
อืม คำถามเนี่ยคลาสสิก แน่นอนพูดเลย ทั้งที่เขาก็อ่านรีซูเม่คุณแล้วนะ ก็ยังจะให้แนะนำตัวเองอีก เขาไม่ได้ดูอะไรหรอกนะ เขาอยากดูความคล่องของคุณในการพูด ความมั่นใจในตัวคุณว่ามีแค่ไหน ผมเนี่ยมักจะยกเก้าอี้ขึ้นแบบนี้ ผมจะนั่งให้สูงกว่า เอช อาร์ คนนั้นเสมอ มันเป็นจิตวิทยาคือเราข่มเขาอยู่นะ ปรับเก้าอี้ ผมจะพูดเลย ผมชื่อเบิร์ดครับ ผมนาวินสัจเดครับ ผมจบจากโรงเรียนขอนแก่นวิเทศ เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย เอ แบค ทั้งปอตรีและปอโท แค่นั้นครับสั้นๆเขามักจะถามผมว่าข้อเสียคืออะไร ผมจะพูดข้อเสียก่อนนะ เพราะว่าผมจะจบด้วยข้อดี เขาจะจำข้อดีได้ เขาจะจำข้อเสียไม่ได้ถ้าคุณจบด้วยข้อดี ผมผมเป็นคนทำอะไรเร็ว ผมเป็นคนพูดเร็ว แต่หลายๆครั้งข้อเสียนี้ของผมเนี่ย ก็ทำให้ผลงานออกมาได้เร็วตามเป้าหมายที่หัวหน้าวางไว้ แล้วข้อดีของคุณคืออะไรล่ะคุณนาวิน ผมเป็นคนขยัน ผมเป็นคนช่วยเพื่อน คำถามไหนที่ผมไม่รู้ ปัญหาไหนที่ผมไม่รู้ในการจะเริ่มงานนี้เนี่ย ผมสัญญาเลยว่าผมหาคำตอบมาให้ได้แน่ๆ บางทีถ้าเกิดผมบอกว่าไม่มีข้อเสีย แม่งก็โกรธ หาว่าผมไม่รู้จักตัวเองเองเพราะฉะนั้นคุณต้องคิดข้อเสียของคุณไปก่อนนะ แต่จำไว้เสมอเมื่อไหร่ที่คุณพูดข้อเสียปุ๊บ คุณต้องบอกว่าคุณปรับปรุงจุดนั้นไปแล้ว หรือไม่ก็เอาข้อเสียนั้นเปลี่ยนให้เป็นข้อดี ต้องตอบแบบนี้
คำถามที่สามคือรู้ไหมว่าบริษัทของเราทำเกี่ยวกับอะไรครับ
อ่า บอกให้เลยนะ ถ้าเกิดมึงไปถึงจุดนั้นแล้วมึงไปสัมภาษณ์แล้วมึงยังไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะ มึงไม่ต้องไปเจอคำถามที่สี่แล้ว มึงยกมือไหว้ขอบคุณครับพี่แล้วเดินออกไป แปลว่ามึงเตรียมตัวมาไม่พร้อม ตอบเขาว่าอะไรครับ ผมได้ศึกษามาบ้างครับพี่ว่าพี่ทำเกี่ยวกับอะไร ผมชอบนะพี่ แล้วผมสนใจในสิ่งที่พี่ทำมากๆเลย วันนี้ผมศึกษามาผมรู้แค่นี้พี่ แต่ที่ผมอยากมาทำงานกับพี่ เพราะผมอยากรู้ให้เต็มแม็กเหมือนที่พี่รู้ตอนนี้เลย ผมชอบอะสิ่งที่พี่ทำผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ต่อสังคม ช่วยเหลือสังคม แล้วผมสามารถพัฒนาตัวเองกับสิ่งนี้ที่พี่ทำต่อได้ด้วย โอ้โห เป็นยังไงนี่กูยังไม่ได้รู้เลยนะ กูตอบขนาดนี้แล้วมึง ถ้าเกิด เอช อาร์ นั่งฟังอยู่นะเว้ย ตาเป็นวาว จริง ๆ แล้วเนี่ยเห็นไหมเขาจะถามเรื่อยๆ เพราะเขามี list ของคำถามอยู่แล้วสำหรับ เอช อาร์ ตัวผมเองสมมุติเจอคำถามที่ สาม แบบนี้ปุ๊บ ผมจะหยุดการสัมภาษณ์นิดนึง แต่ผมเปลี่ยน conversation ดึงให้เขารู้สึกสนิทกับเรามากขึ้น
มันก็ต้องเป็นเป็นพูดเชิงแบบบวกอวยเขานิดนึงไหมคุณเบิร์ต
ถูกต้องคนเรามักชอบคนอวย
อืม
ก็อวยหน่อยแต่อย่าอวยจนเกินไปนะงั้นกูกวนตีน
plan ห้าปีข้างหน้าของคุณคืออะไรครับ
คำถามนี้ผมเจอมาตลอดเลย basic มาก เขามักจะถาม เพราะว่าคำถามนี้ต้องเข้าใจก่อนเขาถามทำไม เขาอยากจะดูว่าคุณเน่ยเป็นคนที่มีความขยัน และมีวิสัยทัศน์ไหม vision มี vision หรือเปล่าในการที่จะทำงาน หรือว่าคุณทำไปแก้ปัญหาไปวันๆแต่ไม่มีการวางแผนสำหรับอนาคตเลย บริษัทไม่ชอบคนแบบนั้น ฟังคำตอบผมนะครับ ผมตอบว่าอะไร พี่ครับ ผมเนี่ยไม่ค่อยคิดหรอกว่า ห้า ปีข้างหน้าผมจะทำอะไร ตอนผมเด็กๆ ผมอยากเป็นนักบิน ประถมผมอยากเป็นวิศวะ พอผมอยู่มัธยม ผมอยากเรียน ไอ บี เอ็ม พอผมเข้ามหาลัย ผมเรียน marketing ผมจบ marketing มา ผมไปเป็นผู้แทนขายยา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่ถามผมเองว่าอีก ห้า ปีผมจะทำอะไร ถ้าเกิดผมตอบพี่ได้ ผมก็โกหก หรือไม่ก็เดา แต่พี่อย่าคิดว่าผมเป็นคนที่ไม่มีแผนสำหรับอนาคต ผมมีครับ แล้วสำหรับตัวพี่เองอะครับ พี่เล่าให้ผมฟังหน่อยสิ ในฐานะที่เป็น เอช อาร์ พี่มีแผนอะไรให้ผมบ้างอีก ห้า ปีสำหรับผม ถ้าเกิดพี่รับผมมา แล้วก็ถามเขากลับไปด้วยว่าถ้าพี่รับผมมา พี่มีแผนอะไรให้ผมบ้างครับพี่ ลองดูสิว่าเขาได้วางแผนอะไรไว้ให้คุณหรือเปล่า ส่วนใหญ่ เอช อาร์ ก็ไม่ได้วางหรอก ก็รับสัมภาษณ์ไปเรื่อยๆ เหมือนเดิม เอช อาร์ ก็จะสะดุด ถ้าเกิด เอช อาร์ คนนั้นไม่เก๋าพอ
คุณจะทำงานอยู่ที่นี่นานไหมครับ
ในการที่คุณจะไปอยู่ที่ที่หนึ่งเนี่ย บริษัทมักอยากจะให้คุณอยู่กับเขานานๆ เพราะการที่เขาหาพนักงานใหม่ rotate พนักงานบ่อยๆ นั่นคือค่าใช้จ่ายของบริษัท ในการ train พนักงาน ในการ recruit คน ในการเริ่มทุกอย่างมันคือ cost สำหรับบริษัทใหญ่เขาจะมองแบบนี้ เพราะเขาต้องการจะ retain คุณไว้ให้นานที่สุด ผมจะตอบเสมอเลยว่าพี่ครับ ถ้าเกิดผมตอบพี่ว่าผมจะอยู่นานที่สุดเนี่ย พี่ก็รู้ว่าผมโกหก ถูกไหมพี่ ผมจะพูดโกหกพี่ให้พี่รู้สึกดีก็ได้เพื่อพี่รับผม แต่ผมไม่เป็นคนอย่างนั้นครับพี่ ผมขอบอกได้ไหมครับ ถ้าเกิดพี่รับผมมา ผมจะทำให้ดีที่สุด ในทุกงานที่พี่มอบหมายให้ผม ผมจะทำผลประโยชน์ให้บริษัทมากที่สุด ผมจะเอาบริษัทเป็นที่ตั้งในการที่ผมจะทำงาน ผมจะช่วยเหลือทุกคนที่อยู่ในบริษัท แล้วเติบโตไปกับบริษัทครับพี่ แล้วถ้าเกิดโอกาสยังมีให้ผมโตเรื่อยๆ ผมก็จะอยู่กับพี่ตลอดไป เห็นไหม ผมทิ้งท้ายให้เขาเห็นว่าเขาต้องให้โอกาสผมนะ ถึงผมจะอยู่ยาว เป็นไงล่ะ
ถ้าเพื่อนร่วมงานของคุณมีตำแหน่งที่ต่ำกว่าแต่อายุของเขาเนี่ยมากกว่าคุณเนี่ย
อืม อืม
คุณจะมีวิธีการร่วมงานกับเขาอย่างไร
คำถามนี้เจอแน่ๆครับ ในเมื่อวันที่คุณทำงานไปสำหรับคนที่ย้ายงานนะ เด็กจบใหม่จะไม่ค่อยเจอปัญหานี้สำหรับคนพอจะย้ายงานปุ๊บเนี่ยบางทีตำแหน่งคุณสูงขึ้น ที่คุณตำแหน่งสูง แต่ภายใต้คุณมีคนอายุมากกว่า วิธีการตอบที่ผมเชื่อว่าดีที่สุดนะครับ คุณจะต้องพูดว่าผมต้องแยกออกเป็นสองแบบครับพี่ ผมสวมหัวโขนอยู่สองหัว ในฐานะผมเป็นน้อง สอง ในบริษัทผมเป็นหัวหน้า อย่าใช้คำว่าเจ้านาย ไม่ใช้คำว่าบอส แต่ใช้คำว่า leader ทุกความคิดเห็นจากคนที่อายุมากกว่าผม ผมจะรับฟัง เราอย่าไปขัดเขาทันที เพราะเขาคิดว่าเขาเก๋าเขาอยู่มานาน เราก็รู้ต่อให้อายุน้อยกว่าผม ผมก็จะรับฟังทุกความคิดเห็น ในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้า ผมต้องเปิดรับความคิดเห็นของทุกคน เราเอาบริษัทเป็นที่ตั้ง ให้บริษัทได้ผลประโยชน์สูงสุดแล้วกันเนาะ ส่วนเราเองทะเลาะกันได้ แต่เราก็ต้องทำงานด้วยกันครับพี่ เป้าหมายคือบริษัทก่อนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำวัตถุประสงค์เราตรงกัน ความคิดเห็นของพี่ก็ให้เป้าหมายบริษัทดีที่สุด ของผมก็ให้บริษัทดีที่สุดด้วยเหมือนกัน เราจะทำงานด้วยกันได้ครับพี่ อืม
พร้อมเริ่มงานเมื่อไหร่ครับ
การที่เขาถามแบบนี้เนี่ยเขาดูว่าคุณอยากจะมาเริ่มงานกับเขาเลยไหม ผมจะตอบเสมอเลยว่าพี่ครับ ถ้าเกิดผมไม่ติดพันธะกับบริษัทเก่าอยู่ ที่ผมต้องแจ้งลาออกก่อน สามสิบ วัน ผมมาเริ่มงานกับพี่วันพรุ่งนี้เลยครับพี่ เราให้เห็นแล้วว่าสปิริตเราดี แต่สิ่งหนึ่งที่เราให้เขาเห็นด้วยคือ ethic ในการทำงานของเรา ethic เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ethic ภาษาไทยก็คือจริยธรรมหรือไม่ก็จรรยาบรรณนะใช้คำนี้ละกัน จงให้เกียรติที่เก่าในที่ที่คุณทำงาน แล้วคนที่จะไปที่ใหม่เขาจะให้เกียรติคุณด้วยเหมือนกัน ทำยังไงได้อย่างนั้น ผมก็จะบอกเขาเสมอว่าพี่ครับ ผมต้องแจ้งลาออกจากที่เก่าก่อน สามสิบ วัน แล้วผมจะรีบมาหาพี่เลยครับ แต่ในระหว่างนี้ที่ผมแจ้งลาออกแล้วใช่ไหมครับ พี่มีอะไรอยากให้ผมศึกษาก่อน ส่งมาเลยนะพี่ ผมจะเตรียมตัวตัวเองให้พร้อมที่สุด สามสิบ วันปุ๊บวันที่ผมมาเริ่มงาน ผมจะได้ไม่เริ่มกับศูนย์ครับพี่ ผมจะเริ่มจาก สิบ ยี่สิบ แล้วครับพี่ พี่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาฝึกผมมาก แค่เคาะสนิมให้ผมนิดนึง ผมจะเป็นเสือชีต้าที่วิ่งไปกับพี่เลยครับ ตอบแบบนี้ครับ
ข้อสุดท้ายครับคุณเบิร์ตข้อเก้าครับเทคนิคการเขียนเงินเดือนที่ต้องการลงไปครับคุณเบิร์ตเพราะว่ามันจะมีเรื่องของแบบว่าเงินเดือนที่เราอยากได้ในใจ
อืม
และงานที่เราอยากทำสมมุติว่าเราเขียนงานเนี้ยผมอยากทำเลยผมจะไม่กล้าเขียนเงินเดือนที่มันแบบสูงเกินไปเพราะว่าผมกลัวหลุด
อืม อืม หลุด
กลัวไม่ได้งาน
ครับ
เราควรเขียนเงินเดือนยังไงดีคุณเบิร์ต
โอเค ทุกครั้งที่ผมไปสัมภาษณ์คำถามนี้มาแน่นอน ในบริษัทใหญ่เนี่ย ทุกตำแหน่งเขาจะมีการเซตไว้แล้วว่าเงินเดือนต้องอยู่ใน range เท่าไหร่ แล้วเขาจะประเมินจากความสามารถของคุณอีกทีหนึ่งในการบวกลบฐานเงินเดือนนั้นๆ ผมจะถาม เอช อาร์ กลับไปก่อนเลยครับ พี่ครับขออนุญาตนิดนึงนะครับพี่ ผมอะอยากทราบว่าปกติฐานเงินเดือนสำหรับตำแหน่งนี้ในบริษัทของพี่เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่กล้าเขียนไปเยอะเกินไป ผมกลัวพี่จะ reject ผม แล้วผมก็ไม่กล้าเขียนน้อยเกินไป ผมกลัวว่าผมจะไม่มีอะไรกิน ก็ต้องเล่าให้เขาฟังในมุมตรงๆ บางทีเราก็ต้องติดตลกบ้าง ผมก็พูดแบบนี้ พี่ช่วยไกด์ให้ผมหน่อยสิครับ เขาไกด์ให้คุณแน่ๆ ถ้าเกิดเขาไม่ไกด์นะ ไอสัตว์ เอช อาร์ คนนี้ใจดำเหี้ยๆ กูบอกเลย คนส่วนใหญ่มักจะอยากได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นตอนย้ายงาน เขาจะถามคุณกลับมาก่อน แล้วที่เก่าได้เงินเดือนเท่าไหร่ล่ะ อืม คุณโกหกเขาไม่ได้หรอก เพราะคุณต้องเอาสลิปเงินเดือนให้เขาดู คุณก็บอกไปเลยที่เก่าผมได้ขนาดนี้ครับพี่ อ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่น ที่เก่าผมได้ สามหมื่น ครับพี่
สมมุติแล้วกันคุณเบิร์ตสมมุติว่าไอ้ เอช อาร์ คนเนี้ยแม่งใจดำจริงๆไม่บอกไกด์เลยสมมุติว่าไม่มีไกด์เลยคุณเบิร์ตต้องเขียนอะยังไงก็ต้องเขียนอะ
อืม อ่ะ
เราควร
ไม่เป็นไร ก็บอกที่เก่าของเราไป ยกตัวอย่าง อาจจะเป็นประมาณ สามหมื่นสามพัน ก็ให้เขียนไปสัก สามหมื่นห้าพัน เพราะว่ายังไงเขาก็ต้องทำหน้าที่ในการต่อรองเงินเดือนคุณ โห อันนี้คลิปนี้มันจะแบบไขความเป็นกลิ่นของ เอช อาร์ หมดเลยนะ หมดแล้วนะ เอช อาร์ ในประเทศไทย มึงไม่มีกลิ่นเหลือแล้วนะ อย่าด่าผมนะ คุณก็เขียนไปประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน เพราะยังไงเขาก็ต่อรอง แล้วพอคุณเขียนไป สามหมื่นห้าพัน ก็บอกว่าพี่ครับเงินเดือนนี้ที่ผมเขียนไปอะครับพี่ ผมดูจากเนื้องานที่พี่ให้ผม ผมประเมินจากความสามารถของผม ผมเชื่อว่าพี่ก็เห็นนะว่าผมเป็นคนที่มีความสามารถจริงๆ แต่ยังไงก็ช่างเนี่ย ผมขออนุญาตทิ้งท้ายไว้ว่าสามารถ negotiable ได้หรือว่าต่อรองได้นะครับพี่ เราเปิดให้เขาให้เขารู้ว่าเราไม่ได้ยึด สุดท้ายเขาจะโทรมาต่อรองคุณถ้าเขาชอบคุณจริงๆ แล้วก็ต่อรองลงมา เขาจะไม่ลงไป สามหมื่น หรอก เขาก็จะลงไม่ให้น่าเกลียด สามหมื่นสามพัน ปุ้ม มึงจะได้ในเงินเดือนที่มึงอยากได้ทันทีเลย วิธีการต่อรองนะ จงพูดให้มากกว่าในสิ่งที่คุณอยากได้ เพราะว่าคนที่จะคุยกับคุณในตรงกันข้ามเขาก็ต้องทำงานเหมือนกัน เขาก็ต้องต่อรองเหมือนกัน ก็เผื่อให้เขาต่อนิดนึง ถูกปะล่ะ เหมือนตอนไปซื้อรถล้านนึงอะ มึงก็ต่อไปหกแสนเนอะมึงอยากซื้อเจ็ดแสนมึงอยากต่อไปเจ็ดแสนแล้วก็ขายมึงเจ็ดแสนนั่นแหละ จากที่ดูมาทั้งหมด เก้า คำถาม ผม recap ให้ฟังเลย สาม skill ง่ายๆ หนึ่ง ความมั่นใจในตัวเองต้องมีนะครับในการที่จะสัมภาษณ์งาน สอง ความจริงใจในการตอบคำถามนั้นๆ สาม ชั้นเชิงหรือว่า skill ในการที่คุณจะถามตอบกับ เอช อาร์ นั่นเอง ผมไม่ได้ปล่อยให้ เอช อาร์ ชกผมอย่างเดียว ผมยอกหลบ แล้วก็ชก เอช อาร์ คืนด้วย
ยังไงอะ
อ้าวยิ้มเต็บอากาง โอ้
อุ้ย
ให้เห็น skill ของเราในการที่จะสื่อสาร นั่นคือสิ่งที่ทุกบริษัทต้องการพนักงานให้มี สื่อสารผิดพลาดชีวิตเปลี่ยนนะครับทำงานไม่เก่งแต่สื่อสารเก่งนั้นเขาเอาก่อนนะทำงานเก่งแต่สื่อสารไม่เป็นไม่มีความหมายเพราะคุณทำงานได้คนเดียว บางที เอช อาร์ จะถามคุณคำถามที่กวนตีน เพราะเขาอยากรู้ว่า reaction ของคุณเป็นยังไง คุณ handle ปัญหาได้ไหม บางคนโดนถามแบบกวนตีนปุ๊บแม่งสีหน้าออกเลยเหี้ยอะไรวะ มึงกวนตีนกูปะเนี่ย ไม่ ยิ้มไว้ ยิ้มสู้เขาไว้ หมัดหนักแค่ไหนก็ยิ้ม ให้เขาเห็นว่าเราปัญหานี้ชิลมาก เขากำลังทดสอบคุณอยู่ คำถามไหนที่เขาถามไม่รู้ถามเขาคืนก่อน พี่ผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับ ทั้งหมดนี้เนี่ย จะทำให้คุณได้งาน สำหรับท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้อยู่ ถ้าเกิดชอบในสิ่งที่ผมแชร์ไปเป็นความคิดเห็นของผมเองจากประสบการณ์ของผม กรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แต่ผมขอ เอช อาร์ ที่อยู่ในบริษัท ที่ดูผมอยู่ อย่ากด report ผมนะครับ ขอบคุณครับ